ก่อนอื่นนะครับต้องขอแนะนำระบบบริการประชาชน ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service OSS นะครับประชาสัมพันธ์แจ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลเม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่าน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละมีระบบบริการประชาชนสำหรับคอยรับ แจ้งเรื่องราวต่างๆนะครับ โดยที่ทุกท่านนะครับไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ก็สามารถแจ้งคำร้องสะดวกผ่านช่องทางออนไลน์ และตรวจสอบผลการดำเนินงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง กับศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service นะครับสำหรับท่านใดที่รับชมรายการเสียงตามสายผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook ของการบริหารส่วนตำบลเม่หละ สามารถสแกน QR Code เพื่อเพิ่มเพื่อน เพื่อแจ้งคำร้องผ่าน Line OA ได้เลยนะครับสำหรับระบบบริการ One Stop Service ที่จะคอยบริการพี่น้องประชาชนตำบลเม่หละของเรานะครับ หากท่านผู้ฟังหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลเม่หละมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบ One Stop Service สามารถสอบถามได้ที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยให้บริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราครับ